Dickies จริงกับกางเกง Dickies ปลอมเป็นยังไงมันต่างกันตรงไหนบ้างเห็นแล้วอยากใส่คนที่มันใส่เท่ๆก็มีเจมี่ฟอย ครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวกระดานติดล้อทุกท่านผม DukDuiSKATER ครับขอต้อนรับทุกคนเลยเข้าสู่ช่วงกูไม่มีอะไรจะสอนนะวันนี้ จะมาเรียกว่าอะไรมารีวิวแล้วกันรีวิวกางเกง Dickies ทุกคนน่าจะรู้จักกางเกง Dickies แหละนะเด็กสเก็ตน่าจะรู้จักนะฮะ ก็จริงๆกางเกง Dickies เนี่ยผมก็มีอยู่ 2-3 ตัว แต่ก็ไม่ได้เอาไปใส่เล่น สักเท่าไหร่เพราะว่า มันทรงมันใหญ่ทรงมันไม่ค่อยเข้าตัวกับผมเท่าไหร่ ก็วันนี้มีของมาส่งเนี่ย จาก NYLA ก็คือกางเกง Dickies แหละกับเสื้อ ไม่ได้ฟรีนะไม่ต้องตกใจทุกคนไม่ได้ฟรีกูซื้อมาแล้วก็อันเนี้ย Dickies เนี่ยมันลดบ่อยมันลด 50-60% หรือซื้อ1แถม1โอ้โปรโมชั่นเยอะแยะเลยทุกคนถ้าทุกคนสนใจก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะใน Dickies Thailand หรือ NYLA นะผมก็เลยซื้อมานะเพราะว่าผมอยากใส่ผมอยากได้ Dickies มานานแล้วตอนสมัยก่อนช่วง ประมาณปี 95 96 ที่ผมเล่นผมก็ใส่ Dickies เล่นอยู่แต่ว่ามันเป็นทรงอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ Dickies เนี่ยมันมีทรงเยอะแยะมีรุ่นของมันเยอะแยะมาก 8081 801 811 813 81 ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูว่าผมซื้อ Dickies รุ่นอะไรมานะฮะ ว่ามันเป็นทรงแบบไหนแล้วก็เสื้อยืด Dickies อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูกันแล้วกันนะก็จะมารีวิวแล้วกันแล้วก็ที่จะมาดู Dickies จริงกับกางเกง Dickies ปลอมเป็นยังไงมันต่างกันตรงไหนบ้างคร่าวๆนะไม่ได้เรื่องผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ Dickies นะแต่ว่าผมก็ชอบใส่เพราะว่ามันใส่สบายแล้วก็มาใส่ในสเก็ต ดีสบายตัวด้วยนะมันคล่องตัวดีก็จะมาแกะดูเสื้อก่อนก็โอ้โห แต่ถุง NY สวยมากเลยทุกคน <laughs> พยายามจะแกะไม่ให้ขาดนะแต่มันจะแกะได้ไหม น่าจะได้นะคนเนี้ยค่อยๆแกะแต่กูว่าไม่ได้กูว่าขาดใช้มีดกรีดแล้วแกะตรงรอยแต่คงไม่ได้ขาดแน่นอน เหี้ยอะไรร่วงวะ ใบเสร็จนะทุกคนซื้อมานะไม่ได้ฟรีมา เป็นเสื้อยืด โลโก้นะนี่ นะตัวนี้ โอเคคุณแกะง่าย นี่ทุกคนโอ้ผ้าดี นะฮะ นี่นะครับก็อีกทีซื้อมาตัวเล็กป่ะวันนี้กู โอ้โหนี่นะฮะ อันนี้ซื้อจาก NYLA ทุกคนของแท้แน่นอนแล้วก็ถ้าของปลอมเนี่ยมันก็จะมีขายตาม ช้อปปิ้งออนไลน์นะตามตลาดนัดอะไรเงี้ยก็มีก็จะดูเดี๋ยวจะไม่ให้ดูอีกทีแล้วกันนะ อันนี้เสื้อ Dickies แท้ลิขสิทธิ์นะมันก็จะเป็นอย่างนี้ Dickies แต่ผมก็ไม่เคยใส่เสื้อ Dickies ปลอมนะก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ ก็ประมาณนี้ก็จะมีนี่ มีริมปักข้างมีโลโก้อะไรเงี้ยก็เสื้อยืดอะ สบายๆก็ไม่ได้แพง เดี๋ยวลองใส่ดู โอเคทุกคนหลังจากใส่แล้วก็ประมาณนี้กูคงต้องลดความอ้วนแล้วกูสั่งเบอร์ L มา รักมากเลย เดี๋ยวคงต้องลดน้ำหนักอีกรอบแล้ว ก็ประมาณนี้เสื้อนะประมาณนี้ก็แนะนำคนที่จะไปซื้อเสื้อ Dickies มาใส่ไปลองที่ช็อปแล้วกันแล้วเกิด คุณใส่เบอร์ M ผมแนะนำให้คุณซื้อเบอร์ L มาแล้วกันเพราะนี่ผมใส่แค่เบอร์ L นี่แม่ง L เหมือน M เดี๋ยวมาดูกางเกงแล้วกันว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะ เอาแล้ว พอคงต้องกรีด เพราะ ซีลมา ไม่ได้ เสียดายถุง มีคนขอถุงด้วย เอาไปใส่อะไรวะถุงเนี่ย ได้แล้วทุกคนก็ถ้าป้าย Dickie มันกลับด้านก็ขอโทษด้วยทุกคนเพราะว่า ใช้โทรศัพท์ถ่ายวันนี้แล้วก็เป็นกล้องหน้าเพราะว่า ขี้เกียจหันกล้องหลังและเล็งไงนะขอโทษด้วย ขอโทษทางแบรนด์ด้วย <laughs> ถ้าป้ายมันกลับด้านนะ นี่นะครับก็เป็นกางเกง Dickies นะสีเทา หรือเรียกสี charcoal นะรุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ย เป็นรุ่น811 811เพราะมันมี8อู้เยอะมาก801 803 813 81ผมซื้อมา811เป็นรุ่น เรียกว่า Skinny Strength นะฮะโอเคทุกคนก็ออกมาแล้วเป็นแบบนี้นี่ก็ให้แผ่นรองมา Skinny Strength ก็รุ่นนี้มันจะมีป้ายอยู่ตรงกระเป๋า เล็กเนี่ยด้านขวานะครับมันเป็นเรียกว่าเป็นกางเกงทำงานนะ work pants แล้วก็จะมี อยู่ตรงขาข้างซ้ายตรงรอยต่อตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ จุดดู ป้าย Dickies จริงๆเลยเนี่ย Dickies แต่ป้ายจะแข็งป้ายจะแข็งแล้วก็ตัวตรงตัวเกือกม้าเนี่ย ทุกคนเห็นไหมมันจะใหญ่นะเว้ยถ้ามันกลับด้านขออภัยด้วยนะเพราะว่าเป็นกล้องหน้ามันจะใหญ่เว้ยถ้าเกิดของจริงนะแล้วก็เนื้อผ้าเนี่ย เนื้อผ้าของจริงจะดีมากจะดีมากแล้วก็ จะมีบอกรุ่นอยู่เนี่ย Skinny Strength นะผมซื้อมารุ่นนี้811นะฮะจะมี พวกป้ายแถบป้ายอะไรแบบนี้บอกนะฮะ เนี่ยมีบอกมีอะไรละเอียดอ่ะ ก็คือถ้าเราซื้อจากช็อปอ่ะเราก็มั่นใจได้เลยว่ามันเป็น ของแท้แน่นอนนะครับแล้วก็รุ่นนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 2,000 2,095 บาท 2,095 บาท ก็ผมซื้อมามันลดราคาลดเยอะเลยแหละตอนนี้ผ้ามันจะแบบ ไม่เหมือนรุ่นที่ผมใส่ อันนี้มันจะบางกว่า ที่ผมใส่มันจะหนากว่านี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปลองใส่กันดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา Dickies ปลอมที่ผมมีอยู่ตัวหนึ่งมาให้ดูกันเดี๋ยวถอดตรงนี้เลยแล้วกัน ง่ายๆง่ายๆเลยพอดีใส่อยู่ไงจะไปเล่นสเก็ตถอดให้ดูเลย โอเค นี่คือ Dickies ปลอมนะทุกคนก็มันมีขายตามตลาดในช้อปปิ้งออนไลน์ทุกคนจะเห็นอยู่ว่ามันราคาถูกมันประมาณ200 199ประมาณเนี้ยนะดูก่อนเลยอันดับแรกผ้ามันจะคล้ายๆผ้าเวสต์พอยต์นะ แต่ว่ามันก็ใส่สบายอยู่นะมันจะคล้ายเวสต์พอยต์มันจะแข็งแข็งหน่อยกระด้างกระด้างอันนี้ของแท้เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยอันนี้มันจะนิ่มมันจะนิ่มกว่าเยอะเลย แต่เดี๋ยวค่อยใส่ ก็ไอ้รุ่นเนี้ยคือไม่รู้รุ่นอะไรเลยเว้ยซื้อมาผมเห็นมันเป็นทรงกระบอกก็เลยซื้อมาแล้วก็ ข้างในมีสกรีน Dickies ด้วย แต่ไม่บอกรุ่นไม่บอกอะไรเลยเว้ยคือแบบมีแค่นี้มีสกรีนอย่างเดียวเว้ยสกรีนแล้วก็ ซิปเนี่ย ซิปมันก็ไม่มีอะไรบอกปั๊มเลยว่าเป็น Dickies เป็นซิปธรรมดานะแล้วก็กระดุมข้างหน้าเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ คือมันดูก็รู้ของปลอมแล้วก็จุดสังเกตหนึ่งก็คือป้าย Dickies เนี่ย ป้ายมันจะบางมากทุกคนแล้วก็เกือกม้ามันจะเล็ก เล็กเล็กผิดรูปร่างมากนะให้ทุกคนสังเกตดูนะป้ายมันจะเล็กป้ายไอ้ตรงเกือกม้ามันจะเล็กแล้วก็ป้ายตรงนี้มันจะบางผ้ามันจะบางมันจะไม่เหมือนของจริงอ่ะ ที่ผมสังเกตมานะ คือ คร่าวๆนะผมไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ Dickies อะไรนะผมก็เคยใส่แล้วแต่ผมก็ชอบแล้วผมก็อยากจะมีซื้อเก็บไว้ใส่สักตัวสองตัวอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็ประมาณนี้ก็มีบอกเบอร์เงี้ยเหมือนตัดเย็บมาจากโรงงานนะ เอว36อะไรแบบเนี้ย ก็ประมาณนี้แหละ หูก็ อันนี้มันมีหูมันจะไม่ใหญ่เท่า Dickies แต่ว่า Dickies มันก็จะมี เรียกว่ารุ่นบางรุ่นมันก็เป็นหูเล็กหูกลางแบบนี้นะบางรุ่นก็เป็นหูใหญ่นะอันนี้อาจจะเทียบกันไม่ได้แต่ที่ต่างเลยคือเนื้อผ้ากับป้าย ข้างหลังป้าย Dickies เนี่ยนะมันจะไม่เหมือนดูบางมันดูกล่องแข็งแล้วก็เกือกม้ามันจะเล็กเล็กกว่าของจริงนั่นเองนะคุณ กระเป๋าหลังมีกระดุมด้วยอันนี้นะฮะไม่รู้รุ่นนี้ของแท้ไม่รู้ว่าเรียกรุ่นอะไรนะอันนี้มีกระดุมด้วย กระดุม Dickies แท้มันก็จะเป็นแบบนี้นะแต่ว่าบางรุ่นก็ไม่เหมือนนะก็ต้องดูอีกทีแล้วกันนะทุกคนแล้วก็จะมีบอกรุ่นตรงนี้ เห็นไหม มีบอกรุ่นมีบอกอะไรหมดนะป้ายเป้ย นี่ กระดุมหลัง Dickies จริงก็เป็นกระดุมธรรมดาแบบนี้นะบางรุ่นก็ไม่มีกระดุมนะ ไม่ได้เป็นกระดุมเหล็กกระดุมเหล็กมีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า Dickies มันมีหลายรุ่นมาก ก็ลองดูกันแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นป้ายแบบนี้ ป้าย เปลือกไม้ใหญ่ หนา ของปลอมบางแล้วก็พิมพ์สเกล เปลือกไม้ค่อนข้างจะเล็กลีบ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะใส่แล้วก็ประมาณนี้ก็ตอนแรกก็จะซื้อมาใส่สเก็ตคงเล่นไม่ได้เพราะว่าแม่งเป็นรุ่นฟิต <laughs> ย่อไปตึงเป๊ะเลยคงน่าจะเอามาใส่เดินเที่ยวแล้วมั้งก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะซื้อกางเกง Dickies มาใส่เล่นสเก็ตหรือใส่เที่ยวนะก็เข้าไปดูได้ที่เพจ Facebook Dickies Thailand นะครับแล้วก็ร้าน NYLA นะครับมีขายเยอะแยะเลยนะครับมาเข้าไปดูแล้วกันแล้วก็ลองดูเลือกทรงเลือกอะไรดูแล้วกัน ว่าเราเหมาะสมแบบทรงไหนนะครับเพราะว่าถ้าซื้อแบบผมมาเงี้ยก็จะได้แบบเป็น strength skinny strength เอาไปใส่เล่นไม่ได้ <laughs> ถ้ามีเวลาก็ลองไปเล่นที่ร้านดูแล้วกันไปลองดูแล้วกันว่าชอบทรงไหนนะครับชอบผ้าหนาประมาณไหนนะมันน่าจะเหมาะกว่านะครับเพราะบางทีเราดูจากรูปเราก็ ไม่มั่นใจว่ามันจะได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะครับเพราะว่า Dickies มันมีหลายทรงหลายรุ่นมากนะทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับรีวิวกางเกง Dickies นะครับ ซื้อมานะครับซื้อมาใส่ แต่จริงๆจะซื้อมาใส่เล่นสเก็ตเนี่ยแต่ว่า น่าจะไม่ได้เอาไปใส่สเก็ตเอาไปใส่เดิน ส่วนเจ้าของปลอมก็ ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ทุกคนน่าจะดูออกถ้าคนใส่ Dickies จริงๆเล่น Dickies จริงก็น่าจะดูออกแหละว่าของจริงของปลอมมันต่างกันตรงไหนนะ ลายข้างในพวกลายข้างในเนื้อผ้าแล้วก็ป้าย อะไรประมาณนี้การตัดเย็บมันก็ต่างกันแล้วอ่ะก็แล้วแต่ทางเลือกทุกคนละกัน จะซื้อมา ใส่เล่นสเก็ตใส่เดินเที่ยวก็แล้วแต่จะของจริงของปลอมก็เลือกดูเอาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็เสื้อผ้ามันก็ใส่ได้แหละนะครับแล้วก็เกิดของปลอมมันก็ไปใส่เล่นสเก็ตมันขาดมันก็อะไรก็มันก็ไม่เสียดายนะของจริงก็จะเสียดายเพราะว่าราคาค่อนข้างแพงแต่ว่า Dickies มันก็ลดบ่อยๆลดบ่อยอยู่นะทุกคน ก็เช่นเดิมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง DukDuiSKATER ด้วยนะฮะ ก็ช่วงนี้ไม่ได้เล่นสเก็ตเลยนะฮะเดี๋ยวจะไปเล่นและวันสองวันนี้เพราะว่า set up แผน ไว้แล้วทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าจะไปเล่นสเก็ตเล่นแบบไหนเล่นอะไรยังไง ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย Dickies ปลอม